สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐธิดาคำชวดค่ะ ชื่อเล่นชื่อพี่หมวยเล็กนะคะ เป็นสุดยอดพิธีกรฝ่ายหญิงประจำปี 2568 ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมพี่ไอจีนะครับชื่อจริงจิรยุทธพรหมาจากคณะศิลปศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพนานาชาติครับผู้ชนะอันดับหนึ่งของฝ่ายชายครับ
ยังตื่นเต้นไม่หายเลยค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานที่ได้เข้ามาเรียน แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆมากมาย ก็รู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะ
ครับตื่นเต้นมากๆเหมือนกันตอนนี้คือพูดผิดพูดถูกแล้วนะครับก็คือไม่นึกว่าตัวเองจะได้แล้วก็รู้สึกยินดีมากๆแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับรางวัลนี้ครับ
ก็ได้ฝึกกับคุณครูทอฟฟี่นะคะ ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ๆมากเลยค่ะ ไม่เคยเข้าคลาสการเรียนการพูดเลยค่ะ
รู้สึกว่าวันนี้มันเป็นวันของเราผมก็เลยไม่ได้เครียดอะไรมากก็เลยเป็นตัวของตัวเองเต็มที่ได้นะครับก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เสียดายอะไรแล้วตอนที่ประกาศรางวัลก็ไม่คิดว่าจะได้ที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ
แน่นอนค่ะ ประโยชน์ที่ได้ต้องเป็นการเป็นพิธีกรอยู่แล้วค่ะ นอกเหนือจาก skill การเป็นพิธีกรนะคะ ไม่ว่าจะเป็น skill การพูดการวางตัวหรือว่าบุคลิกต่างๆ เราได้ไปใช้กับอย่างอื่นแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นการ present งานหน้าห้องนะคะ หรือว่าอย่างที่อาจารย์บอกเนาะจบไปขายงานลูกค้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับก็เหมือนอย่างที่พี่หมวยเล็กบอกไปอย่างหลักๆเลยก็คืองานพิธีกรนะครับคนเรานะครับการพูดมันเป็นหนึ่งในเรื่องพื้นฐานอยู่แล้วถ้าเกิดเราพูดเป็นพูดได้พูดจับใจความได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นประโยชน์กับเราในทุกๆด้านเลยนะครับ
ฝากถึงน้องๆนะคะในปี 2569 ใช่ไหมคะ ปีหน้าก็ขอให้น้องๆนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ที่จะลงประกวด แล้วก็ลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ทางของเราเนาะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ลองแล้วค่ะ
ตัวผมเองก็ไม่ได้มั่นใจในการพูดของตัวเองมากก็แค่เห็นโอกาสแล้วก็หาทางมาถามว่ามีอยากเลิกกลางคันไหมมีมากครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราก็อยากไปต่อเหมือนกันอีกด้านหนึ่งก็เลยเต็มที่ในทุกโอกาสที่ได้รับครับ
IG ค่ะ fayang_ml ค่ะ
IG PETERICEV ครับ